สวัสดีหน้าสำนักงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาเดินทางออกไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับ รถหกล้อ รถหกล้อแก่เวที โอ้ย รถก็ดีเนาะ หนวกหูเด้ รถหกล้อแก่เวที รถบัสนะครับ เดินทางออกไปแล้วพี่น้องนะครับ ส่วนเวทีเครื่องเสียงเราเดินทางไปแล้ว ไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า <coughs> วันพรุ่งนี้เราทำการแสดงที่จังหวัดสระแก้วนะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ ม.ราชภัฏสระแก้วนะครับ พี่น้องผู้ใดอยู่แถวพุ้น ถ่าต้อนรับ ถ่าเบิ่งนำกันเด้อ มื้ออื่นนะครับ เริ่มทำการแสดงแต่ประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ละนะครับ มื้ออื่นนะครับ เป็นงานเลิกประมาณเที่ยงคืนตี 1 นะครับ เป็นงานแบบว่า งานนั้นเพิ่นบ่เล่นสอดแจ้งนะครับ แต่ว่าเต็มวงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้ออื่นนี่เต็มวงนะครับ ลงไปสระแก้วนะครับ เป็นงานที่ค้างไว้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วแหละ มันคาสถานการณ์ สถานการณ์บ่ค่อยสงบปานใดชายแดน เพิ่นก็เลยเลื่อนเลื่อน แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ทีมงานออกเดินทางแล้ว งานก็เป็นมื้ออื่นครับ วันที่ 1 วันที่ 1 กันยานะครับ มื้ออื่นเดี๋ยวอาจารย์หลอยก็สิออกเดินทางมื้ออื่นพุ้นละนะครับ อันนี้คืออยู่ในสำนักงานนะครับ ตอนนี้ก็รถหกล้อ รถบัสเฮาออกไปเบิดแล้วนะครับ เนี่ย รถเวทีเครื่องเสียงไปเบิดแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้พามาเลาะเบิ่งทีมงานเฮาผู้บ่ทันไปนะครับ ยังผู้ใดแน่นะครับ พี่น้อง มา นี่นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ไปก็จะกินข้าวกินปลากันอยู่นี่แหละ อาจารย์นักดนตรีก็สิไปพร้อมกันมื้ออื่นนะครับ ศิลปินหมอร้องหมอลำแดนเซอร์ มื้ออื่นจั่งสิออกเดินทางนะครับ นี่หลังจากเมื่อคืนเฮาไลฟ์สดผ่านไปพี่น้องนะครับ ก็เก็บสิ่งเก็บของนะครับ อาจารย์นักดนตรีอยู่นี่ก็เก็บของไปแล้วนะครับ เวทีเครื่องเสียงเฮาก็เดินทางไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นสตู สตูนี้ไม่ได้เก็บนะครับ เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมีมา มีหมอลำวงใดสิมาไลฟ์สดอยู่ เฮาก็สามารถไลฟ์สดให้เพิ่นได้นะครับ นี่ครับ มาพาเดินมาดูห้องครัว พุ้นอีพ่อหนูพานลาวนอนเบิ่งมวยเบิ่งอันนั้นลาวอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้นอีพ่อลาวนอนอยู่ผู้เดียว ลาวนอนเบิ่งทีวีนะครับ พ่อหนูพาน นี่ก็สิเป็นห้องครัว ตัวทั้งครัว โรงครัว ผู้ใดตำหยังบ่ลงโปงเปง บ่ลงโปงปางอยู่นี่ โอ้ ป๊าดโธ่
ชิมชิม
พุ้นน่ะ เอา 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 ย่านเจ็บท้องไหม บ่กล้ากินเด้ มื้ออื่นเดินทางแล้วกิน ขี้แตกนำทางบ่เป็นทางเด้อพี่น้อง เออ โธ่ ตำกุ้งสด นั่นเด้ แนวใส่เพิ่น มื้ออื่นออกเดินทางนำกัน สู่คู่สู่คน แต่ว่ากินตำบักหุ่งแล้ว โอ้ย มื้ออื่นเดินทางจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ ไปแต่เจ็บท้องจ้ะ เอา อิหยังก็สิรีวิวอิหยังก็ เฮ็ดคอนเทนต์บ่ เดี๋ยวสิแต่งตัวให้ เอาไหม
เอากิน
เออ เดี๋ยวกินก่อนเนาะ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์กัน เดี๋ยวฉันจะไปเอาชุดมา
ไปแต่งหน้านำเจ้า
ได้เลย
กินก่อนบ่
อู้ ตำหยังนี่ ตำบักหุ่งใส่กุ้ง ใส่ผักกันจองลวก
เหลากุ้งสด
โอ้โธ่ เออ ตำจังได๋คือตำโพดตำโพ กินจักคนเนี่ยเดี๋ยวนี้
สองคน
สองคนจะได้มาตะโบดเนาะ บ่แม่นกินเด้อ โอ้ย บัดนี้พุ่นจะล้น ล้นแล้วพุ่นน่ะ ล้นแล้ว
น้ำบ่เอา น้ำบ่เอา มันล้น
เออ พี่น้องเอ้ย สมเขียวว่านางเอกเก๋เป็นคนตำพี่น้อง นางเอกเก๋สุภัตตาเป็นคนตำเอง มา อีหยังนั่น อันนี้ก็กุ้ง โอ้ กุ้งลวก
อันนี้แหนมหมู
ปาดโถ เอา
เฮ็ดไว้กิน
เออ เอาไป ปาด แหนมหมูเฮ็ดไว้กิน
แม่น
ฟ้าวกินได้เด้อ คันบ่มีตู้แช่ มันบูดไวๆเด้ มันส้มไวๆ บ่แม่นบูดหรอก มันส้ม แต่ถ้ามันแดดๆ นี่ยิ่งเปรี้ยวไว ส้มหมูเนี่ย
มาไอ้
ปาด เฮ็ดเองอีหลีติ
เอานั่งเฮ็ดบ่กิน
เจ้าคือเฮ็ดเป็นวะ
อ๋อ แม่ค้าเก่าเด้
ปาด เฮ็ดขายบ่ดีบ่เฮา
คิดอยาก
พอได้ค่าน้ำมัน
คิดอยากก็เล่น
พี่น้อง คันแม่นขายนี่ถุงเท่าไหร่ อันนี้เอานี่ โปโป้นี่ ซ้ำนี่
โอ้ย ที่เบิ่งถุงละ 10 บาท เฮ็ดเอาเปาะหนึ่งน่ะไป
บ่แล้ว คันแม่นเฮาขายนี่ เอาขายเท่าไหร่นี่
ก็เนี่ย ขายแต่
โปโป้นี่เอานี่ คันแม่นขายเอา
ให้ถามติ
ถามเอานี่ ถามพี่น้องนำ ถามผู้อยู่นี่นำ
เขียนไปตักเลือดเลยบ่ดิ
พี่น้องครับ คันซ้ำนี่จักบาทครับนี่
มีราคาให้แน่ติ
เออ โอ้ น้ำหนักประมาณเกือบครึ่งโล เอา 3 ขีด 4 ขีด เอาเนี่ย เอาน้ำหนักนี่
แต่หัวเปิดมากันเลย จะไปตวงละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หก หกห่อพุ่นตัวนี้
ห้าห่อ นับจะนี่เป็นหก
ห่อละ 100 แพงบ่พี่น้องวะ เอา ห่อละ 100 แพงบ่ เอา
แพงอยู่
แพงติ
แต่มันขายอะไรสุด
เต้
พอดี
พอดีเลย ห่อละ 100 อาจารย์กินตำบักหุ่ง อาจารย์นั่งดนตรี เอา
โอ้ย เฮียเก๋
คันขายทั่วไป 100 แพงว่าซั่น น้องเก๋ว่าคันไลฟ์สดขายอาจสิได้อยู่ว่าซั่น ได้บ่พี่น้อง ห้าห่อนี่ก็สิ 500 พุ่นเด้เนาะ แต่ว่าคันขายบ้านเฮานี่ห่อละ 50 บาทสิพอดี ขายบ้านเฮาเด้ ขายแบบบ้านเฮาเด้ 50 บาทสิพอดี ปื๊ดพุ่นน่ะ เอาสดสดสด โอ้ย ข้อยย้านเจ็บท้อง ข้อยบ่กล้ากินนำหมู่เจ้า จักมันใส่อิหยังแหน่ ฮอดหน่อไม้ดอง ผักลวก น่ะ พวกนี้ก็ซดแต่น้ำบัดนี้
กระดาษมาลุ่น
อิหยังมันคือมาห้องคนมันเออ
มันไหล
เด้ อุ้ย มาแม่ มา มา
แม่ มาแม่
เออบางทีละตำบักซั่วแม่เอ๋ย
เอาเลยจ้า เอาเลยนะแม่เบิ่ง
นี่ มาซิมมันก่อน บ่กล้ากินนำเพิ่นดอก ย้านเจ็บท้อง แต่ว่าสิซิมซื่อ ซ้ำนี่ล่ะ
เอามากิน มากิน
ปาดโธ่ อ๋อ เผ็ด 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 ไป พอเราซ้ำนั่นล่ะ มื้อเดินทางย้านเจ็บท้อง
เอาเจ้ารถของเองเนาะ
เขาจะเอาไปรถ เอารถไปละ เจ็บท้องก็ทรมานได้ขี่รถก็ดี
อย่าว่าเล่าดีกว่า
บ่เกี่ยวเด้อ
อยาแก้ปวดไหม
บ่เกี่ยว
ก็ว่าแก้ปวดก็ต้องปวด แก้ได้หมดทุกอย่าง ปวดขี้ก็ต้องแก้ได้
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว <laughs> โอ้ย สดว่าซั่น เทิงเผ็ด เทิงแสบท้อง
แกงส่วง แกงง่วง
ส่วง ก็บอกว่าเอาเผ็ดๆ แล้วสิ
เออ เอา กินรสหมู่เจ้าสองคนเจ้านั่นล่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวสิไปหาแต่งตัวมาก่อนซั่น
ไปไป
พระเอกกอบเพิ่นอยากเฮ็ดคอนเทนต์กับนางเอกเก๋ แล้วสิไปแต่งตัวเป็นมาดามหลอยก่อน
เอิ้นมาดามไป
จ้า
เอิ้นมาดามมาไป
มาดามไหน
มาดามเลย
เดี๋ยวไปเอิ้นก่อน เอา สดกันแซ่บๆ อู้ เผ็ด ซิมเบิ่งคำเดียวก็เผ็ดแล้ว บรรยากาศวันนี้ไม่มีฝนแต่ว่าครึ้มนะครับ บรรยากาศไม่มีฝนแต่ว่าครึ้ม เอา ไปแม่ไปซดตำบักหุ่งนำเพิ่นแม่จัน พุ่นเพิ่นซดตำบักหุ่งอยู่พุ่น โอ้ย บ่ไหวแล้วข่อย เบิดมื้อมื้อนี้ พระเอกตำบักหุ่งพุ่น นางเอกเก๋กับพระเอกเกษมพุ่น ใส่กันอยู่พุ่น เอา นี่เด้ บ่ไปกินนำเพิ่นบ่นี่ โอ้ สกูปปี้ดู โอ้ มันมาแล้ว สกูปปี้ดู โอ้ มันมาแล้ว สงสัยหยังนี่ ฮะ แพนด้า แพนด้าหรือสกูปปี้ดู บักหมาย้านผีนะ สกูปปี้ดูนะ <laughs> โอ้ย มันมาแล้ว กระโดดขี่เจ้าของปั๊บโลดบาทหนึ่ง <laughs> สกูปปี้ดู ไปกินตำบักหุ่งไป แพนด้า คันเขียว หมาพ่อใหญ่ตาย หมาพ่อใหญ่ตาย พ่อใหญ่ตายบ่อยู่ พ่อใหญ่ตายไปแล้ว หมาพ่อใหญ่ตาย พ่อใหญ่ตายบ่อยู่ พ่อใหญ่ตายไปแล้ว พูดน่ะ เอ้ย นั่งเฝ้าเขาดีดี อยากกินด้านเนาะ ไปขอที่ละ ขอ ไปขอมึงดู <laughs> ไปขอเร็วๆ นั่น <laughs> พูดน่ะ ไป ไป คันเขียว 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 โอ้ย ยองมึง โอ้ย ยองมึง คันเขียว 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 ไล่กัดอัน ไอ้สูงเป็นตาซังนี่ มันโดดสวบเลยนี่ โดดสวบ ไอ้สูงเป็นตาซัง พูดน่ะ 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 พอตำบักหุ่งทาปากมึง ตำบักหุ่งทาปากมึง เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ <laughs> แพนด้า อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่ละนะครับ มื้ออื่นฝากให้กำลังแรงใจทีมงานหนูภาร วิจิตรศิลป์ครับ พี่น้องอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ งานเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เลิกประมาณเที่ยงคืนตี 1 นี่แหละนะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ ไปแล้ว สวัสดีครับ